ตอนนี้ดึงอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ เมนบอร์ด ยี่สิบสี่ MOSFET หม้อแปลงไทยนะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ วันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นชุดสำหรับบ้านสวนหรือว่า พื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้ว สามารถใช้งานนะครับ สามารถใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกพัดลมทีวีตู้เย็นนะครับ ในคลิปก็จะลองทดสอบเปิดพัดลมนะครับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ สามารถ ใช้ กับตู้เชื่อมนะครับ บางครั้งบางคราวนะครับ ได้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นชุดเล็ก ไม่เล็กนะครับ เป็นชุดสำหรับบ้านสวนกลางๆนะครับ ที่ยังไม่มีแอร์หรือว่า มีแอร์เล็กๆสักตัวเปิดสัก สามสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ แบตเตอรี่ ที่ให้มาก็จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะ ผนึกด้วย กล่องสแตนเลสนะครับ ก็จะมีแค่ขั้วต่อนะครับ แบตเตอรี่เราก็จะมีแค่ขั้วต่อ แล้วก็หูจับ เผื่อสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับ แบตน้ำหนักแบตก็ประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ รวมกันก็ หรือใครที่ออกข้างนอกนะครับ เป็นงานเชื่อมงานอะไรที่อยู่ข้างนอกแบบ ขี้เกียจหาไฟปั่นนะครับ เอาอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ ในชุดนี้เหมาะกับแผงนะครับ ไม่เกิน หกถึงแปด แผงนะครับ หกถึงแปด แผง แต่จริงๆใช้ หก แผงก็พอนะครับ แต่สำหรับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ถ้าใช้ แปด แผงก็ได้ เพราะว่า charger ในตัวนะครับ สามารถ เขาเรียกเขาเรียกอะไร สามารถไอ คุมกระแสชาร์จได้นะครับ ก็มาทดสอบ กับ หม้อต้มนะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นหม้อต้มสุกี้แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็พัดลมนะครับ สองอย่างมาดูกำลังวัตต์ที่ดึงไปนะครับ ตอนนี้ดึงอยู่ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในตัวก็จะเป็น bms jk นะครับ จี้กงนะครับ สองร้อย แอมป์ ขนาด สองร้อย แอมป์ แปด เซลล์นะครับ สามารถดูผ่านแอปได้นะครับ โหลด iPhone หรือ Android ได้เลยนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ด ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับ เมนบอร์ด ยี่สิบสี่ MOSFET หม้อแปลงไทยนะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ ชุดนี้กระแส standby อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด แอมป์ โหลดต่อเนื่อง สองพัน วัตต์นะครับ โหลดต่อเนื่อง สองพัน วัตต์ เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ มาดูข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์กระแสค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็จะใช้สายไฟเส้นใหญ่นะครับ สายไฟเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ทั้งบวกทั้งลบนะครับ inductor ก็ใหญ่นะครับ ไอ้นี่ก็ใหญ่นะครับ เพราะว่า กระแสสูงโวลต์ต่ำนะครับ โหลดต่อเนื่อง สองพัน วัตต์ ทีนี้ มาดูนะครับ ตอนนี้เราต้มน้ำนะครับ เปิดพัดลมนะครับ สองสามอย่างนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ โหลดต่อเนื่อง สองพัน วัตต์ ทีนี้ก็จะทดสอบเชื่อมนะครับ กับตู้เชื่อม เป็นงาน เขาเรียกอะไรอ่ะ นานๆใช้ทีนะครับ นานๆใช้ที เดี๋ยวจะปิดพวกนี้ก่อนนะครับ ใช้กับตู้เชื่อม ก็เอาไว้สำหรับ ใช้งานบางครั้งบางคราวนะครับ ต่อเติมบ้านหรือว่า เชื่อมออกอุปกรณ์ที่เรา มีปัญหานะครับ ก็ครบครันเลยนะครับ ใช้ทั้งใช้ในบ้านทั้งใช้กับเครื่องมือช่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มัน ดึงกำลังวัตต์ไปเท่าไหร่นะครับซูมเหรอ ชัดไหม เดี๋ยวดูกัน อ่ะไปมั้ย ก็คลิปนี้ก็มาทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เหมาะกับ บ้านที่ไม่มีไฟนะครับ หรือพวกที่อยู่ตามไร่ตามนานะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งแปดเก้า สี่ห้าสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกนะครับ ราคาชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดดูด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ